สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ S Tech Automotive Thailand นะฮะได้ เปิดศักราชของการเปิดต่างจังหวัด ที่เป็นศูนย์บริการที่เป็นของ S Tech Paint Protection Film วันนี้เรามาเยี่ยมชมกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่บนถนน สายอ้อมเมืองนะที่จะวิ่งตรงไปทางแอร์พอร์ตนะครับ ร้านนี้ที่เรามาถ่ายทำวันนี้คือร้าน Airport Film Coating เดิมนะฮะร้านนี้ทำ car detailing ทำฟิล์มกรองแสงตั้งแต่รุ่นคุณพ่อวันนี้ก็คุณลูกรับธุรกิจนี้มาดูแลต่อก็ต้องการความทันสมัยต้องการความเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ให้สินค้าที่มีคุณภาพดีๆเนี่ยเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมแล้วก็มาฝึกอบรมโดยส่งทีมจาก S Tech Academy นะครับเข้ามาสอนช่าง นะครับซึ่งมีช่างอยู่ที่เนี่ยก็ประมาณสี่คนที่จะพร้อมที่จะมานั่งฝึกฝนอบรมกับเรื่องความเป็น Paint Protection Film S Tech มีอะไรมานะครับวันนี้ S Tech มีมาพอสมควรตัวแรกที่เป็นพระเอกเลยคือ Paint Protection Film นั่นเองซึ่งสำหรับ wrap body รถ อย่างมีคุณภาพระดับหนึ่งของโลกนะครับที่มาให้บริการที่นี่เป็นที่แรกเราจะมีการปรับปรุงนอกจากการฝึกอบรมแล้วปรับปรุงร้านค้าปรับปรุงระบบรูปแบบของห้องในการติดตั้งเนี่ยอีกพอสมควรแต่ว่าไม่นานนะครับเพราะเราจะดังเร่งเนื่องจากว่ามีลูกค้าที่มีความสนใจในเรื่องการปกป้องรถยนต์เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็มาสอบถามในแบรนด์ S Tech อยู่ทางร้านค้าวันนี้คือคุณเคนนะครับเป็นลูกชายรุ่นรุ่นสองเนี่ยก็ตัดสินใจและค้นคว้ามาเยอะแล้วครับว่าจะใช้แบรนด์ไหนดีก็มาจบที่ S Tech Automotive นั่นเองนะครับ ซึ่งสินค้าที่นี่นะต้องเป็นสินค้าที่ระดับต้นๆของโลกเท่านั้นเองนะครับเขาจะไม่เอาสินค้าที่ไม่มีเกรดไม่มีความชัดเจนมาให้บริการกับลูกค้าเด็ดขาดเดี๋ยวเราตามเข้าไปข้างในนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างเริ่มต้นแล้วเราจะปรับปรุงเรื่องอะไรบ้างเชิญครับ อันนี้เป็นจุดแรกเลยนะครับที่เป็นห้องที่ติดถนนนะครับอาจจะดูไม่ใหญ่มากแต่ก็กำลังใช้ ทำการฝึกอบรมช่างอยู่นะครับวันนี้วันที่สองเข้าวันที่สามก็ทำไปได้เยอะเลยแล้วก็ช่างที่นี่มีความขยันแล้วก็มีความเชื่อใจแล้วก็มุ่งมั่นในเรื่องของการที่จะให้บริการ Paint Protection Film ในแบรนด์ของ S Tech นะครับวันนี้ก็จะฝึกแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับก็จะครบหลักสูตรนะการฝึกช่างของ S Tech นั้นเอาจริงเอาจังนะครับฝึกให้เป็นจริงๆไม่ใช่ให้ยืนกอดอกดูนะครับ ต้องจับมือนะครับต้องสอนต้องติวต้องบอกเคล็ดลับทุกอย่างด้วยความเป็น S Tech Academy ของเรานะครับจะทำให้ทำงานเป็นนะทำงานได้อย่างมีมาตรฐานระดับ World Class นะครับแล้วก็ต้องอาศัยประสบการณ์อีกสักระดับหนึ่งประมาณสัก สองสาม เดือนขึ้นไปเนี่ยก็จะสามารถที่จะบริการลูกค้าได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยช่วงแรกเนี่ย S Tech Automotive ยังประคบประหงมโดยการส่งช่างเข้ามาให้บริการนะกับลูกค้าของที่นี่ด้วยนะครับจนกระทั่งช่างของที่เขาฝึกเนี่ยชำนาญแล้วถึงเราจะปล่อยนะครับเรามาดูห้องที่สองเป็นห้องเดิมในการทำฟิล์มกรองแสงนะฮะ เจ้าของนะครับ มีความมั่นใจ นะครับ มากๆในการที่จะปรับปรุงห้องนี้ ซึ่งมีความกว้างพอสมควรนะฮะและมีสภาพค่อนข้างสะอาดดีระดับหนึ่ง นะจะทำการเปลี่ยนแปลงผนังนะครับเพิ่มไฟอีกประมาณเท่าหนึ่งให้เกิดความสวยงามนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับการติดตั้ง Paint Protection Film ด้านในก็จะขึ้นโลโก้ s อ Automotive ทำ background สีดำนะทำโลโก้ที่เป็นไฟสวยๆ ด้านนี้ก็จะทำเป็นผนังที่เป็น decoration ใหม่ๆ ที่เป็นหินนะครับแล้วก็ใส่โลโก้ของร้านค้าที่เป็น Airport Coating เข้าไป นะพื้นก็จะปรับไปเป็นพื้นพลาสติกที่จะทำให้น้ำมันไหลผ่าน เนื่องจากว่า Paint Protection Film นั้นใช้น้ำในการทำงานเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องฝุ่นเรื่องของ ความแสงสว่างนะครับ เรื่องของการ drain น้ำนั้นจึงมีความสำคัญทำให้ห้องนี้จะเป็นห้องที่สมบูรณ์แบบและได้มาตรฐานโลกในการติดตั้ง Paint Protection Film ไปกับ STEK ครับ
นี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจ training ลูกค้าที่เชียงใหม่เรียบร้อยแล้วครับกำลังเดินทางกลับบริษัท